สวัสดีค่ะ พบกับกันอีกแล้วนะคะเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามค่ะ ค่ะ วันนี้เจอกันแน่นอนต้องเอาทิปดีๆมาให้ลูกค้าชมกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้การจะพูดเรื่องอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะมายืนหน้ารถอย่างนี้นะคะ จะพูดเรื่องอะไรก็ไม่พ้นเรื่องภาษีรถยนต์นั่นเองนะคะ ลูกค้า ลูกค้าบางคนอาจจะยังไม่ทราบ หรือบางคนอาจจะทราบแล้วนะคะ คนที่ยังไม่ทราบฟังทางนี้นะคะ ภาษีรถยนต์ตัวนี้เองเดี๋ยวมาดูกันนี่ อันนี้เรียกภาษีรถยนต์นะคะ ของเราคันนี้หมดปีหกสามนะคะ ซึ่ง ถ้าลูกค้าไม่ต่อภาษีเนี่ยแน่นอนวิ่งบนท้องถนนเนี่ยโดนตำรวจซิลแน่นอนค่ะลูกค้า แล้วก็ เรามีอายุการต่อภาษียังไง เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะ ค่ะแน่นอนนะคะใกล้วันหยุดยาวเดินทางไกลแล้วลูกค้าเช็คพรบกับภาษีหรือยังนะคะรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยจำเป็นจะต้องมีพรบกับภาษีคุ้มครองนะคะลูกค้าไม่ใช่แต่โดนตำรวจซิลนะคะอุบัติเหตุอาจเกิดได้ทุกเวลานะคะถ้าเราไม่มีพรบเนี่ยก็ช้ำเหมือนกันนะคะอ่ะก็จะมาเล่าให้ฟังว่าภาษีเนี่ยเราสามารถต่อได้ก่อนเก้าสิบวันนะคะลูกค้าคือมีอายุเก้าสิบวันก่อนที่จะหมดเนี่ยเราสามารถต่อล่วงหน้าไว้ได้เลยลูกค้าบางท่านบอกว่าพอภาษีขาดแล้วเสียเงินเยอะหรือเปล่าก็ไม่เยอะนะคะร้อยละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนค่ะรถแต่ละคันนี้ค่าภาษีแล้วก็พรบไม่เท่ากันนะคะ ค่ะตามกฎหมายแล้วนะคะรถทุกคันจะต้องมีพรบกับภาษีนะคะลูกค้าก่อนที่จะไปต่อภาษีเราต้องต่อพรบก่อนค่ะพรบคืออะไรพรบก็คือกฎหมายของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยนะคะการที่ลูกค้าไม่มีพรบเนี่ยเวลาไปชนใครเขาเข้าเนี่ยเจ็บตัวแน่นอนนะคะต้องควักตังค์จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขานะคะเพราะถ้าเรามีพรบแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เงินของพรบนี่แหละค่ะรักษาตัวเขาได้เลยนะคะแล้วการต่อภาษีเนี่ยเราต้องดูรถยนต์ของเราด้วยนะคะว่ากี่ปีแล้วถ้ารถยนต์นะคะอายุการใช้งานอายุปีเกินเจ็ดปีนะคะลูกค้าจะต้องตรวจสภาพก่อนต่อภาษีนะคะตรวจสภาพได้ที่ไหนไปตรวจได้ที่ตลอใกล้บ้านของลูกค้าได้เลยค่ะแล้วนำใบตรวจสภาพนั้นนะคะไปต่อภาษีที่ขนส่งได้เลยค่ะลูกค้า ค่ะ คลิปนี้นะคะ การพูดถึงพรบกับภาษีนะคะ เป็นสิ่งที่รถยนต์ทุกคันต้องมีนะคะ ฟังไว้ดีๆนะคะ พรบกับภาษีนะคะ คู่กับรถยนต์ทุกคันต้องมีนะคะ ไม่งั้นผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ ลูกค้านะคะ พรบภาษีขาดเสียค่าปรับแน่นอนค่ะลูกค้า แต่มันจะมีประกันอีกประเภทหนึ่งประกันป หนึ่ง ป สอง ป สาม หรือประกันชีวิตคืออะไร การขอติดไว้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ จบคลิปเกี่ยวกับพรบกับภาษีไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาประกันป หนึ่ง ป สอง ป สาม คลิปความรู้ดีๆมาฝากลูกค้านะคะ จะได้ไม่งงนะว่ารถมีพรบภาษี และยังจะมีป หนึ่ง ป สอง อีกเหรอ เดี๋ยวดูกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้การไปละจ้า